แต่ลูกผู้ชายไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะพ่ายแพ้ ลูกผู้ชายทำลายได้ แต่ไม่อาจที่จะทำให้พ่ายแพ้ อันนี้เป็นอีกหนึ่งประโยคทองนะครับของนวนิยายเรื่อง The Old Man and the Sea หรือว่าในภาคภาษาไทยก็คือเฒ่าทะเลนะครับ เป็นงานเขียนของ Ernest Hemingway นะครับ ซึ่งเป็นนักเขียนรางวัลโนเบลชาวอเมริกันนะครับ ประโยคเต็มๆในภาษาอังกฤษก็จะเป็น But man is not made for defeat. A man can be destroyed but not defeated. อันนี้คือประโยคเต็มนะครับ defeat นี่ก็คือความพ่ายแพ้นะครับ ก็มีศัพท์ที่น่าสนใจ ก็คงจะมีคำว่า defeat นะครับ ที่เป็นคำอื่นๆก็จะเป็นคำพื้นๆนะครับ ก็ลองไปดูภาษาอังกฤษที่ผมใส่ไว้ท้ายคลิปนะครับ เพื่อจะเป็นประโยคที่ชอบนะครับ แล้วก็เป็นการเรียนภาษาอังกฤษอย่างสนุกไปด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ